สำหรับนักลงทุนที่มีพอร์ตในสหรัฐนะครับ น่าจะเคยเจอปัญหานี้กัน คือพอมีเงินสดเหลืออยู่ในบัญชี แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมันดี จะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ดอกเบี้ยก็แทบจะไม่มี วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะทำยังไงให้เงินก้อนนั้นลุกขึ้นมาทำงานให้เราได้ แม้แต่ในช่วงที่เรากำลังรอจังหวะเข้าลงทุนอยู่ก็ตาม กับ อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า S G O V ครับ
นี่คือคำถามคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะตอนที่เราขายหุ้นทำกำไรออกมา หรือว่าโอนเงินเข้าไปรอจังหวะตลาดดีๆ เงินก้อนนั้นมันก็จะเป็นนอนนิ่ง ๆ อยู่ในบัญชีโบรกเกอร์ ซึ่งผลตอบแทนที่ได้เนี่ยน้อยนิดมากๆ หรือบางทีก็คือศูนย์ไปเลยคำถามก็คือ เราจะปล่อยให้เงินของเราเสียโอกาสไปแบบนั้นจริงๆหรอครับ
โอเคครับ มาทำความรู้จัก S G O V กันเลย ชื่อเต็มๆของเขาคือ iShares Zero to three Month Treasury Bond E T F นะครับ เป็นกองทุน E T F ของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็คือ กองทุนนี้เขารวบรวมเงินจากนักลงทุน แล้วเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เรียกว่าปลอดภัยสุดๆของโลก นั่นก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นมากๆ หรือที่เรียกว่า T-bills ที่มีอายุไม่เกิน สาม เดือนเท่านั้นเองครับ
แล้วอะไรคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด ก็ตัวเลขนี้แหละครับ ผลตอบแทน ล่าสุด S G O V ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งต้องบอกว่าสูงมากนะครับ แทบจะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเลย นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่จะเปลี่ยนเงินสดที่เคยนอนนิ่ง ๆ ให้กลายเป็นเครื่องมือทำเงินที่ทรงพลังขึ้นมาทันที
แล้วต้นทุนล่ะ แพงไหม บอกเลยว่าถูกมาก ๆ ครับ ค่าใช้จ่ายกองทุนหรือ expense ratio ของ S G O V เนี่ยอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าต่ำมาก ๆ แทบจะไม่มีนัยสำคัญอะไรกับผลตอบแทนที่เราจะได้เลย แปลง่าย ๆ ก็คือ ผลตอบแทนที่เราเห็นเมื่อกี้เกือบทั้งหมดวิ่งตรงเข้ากระเป๋าเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ
และนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเขาปรับกฎหมายเป็น T plus หนึ่ง แล้ว หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราขาย S G O V วันนี้ พรุ่งนี้วันทำการถัดไป เราได้เงินสดเข้าบัญชีทันทีเลย ไม่ต้องรอ สอง วันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ความเร็วระดับนี้มันสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันทำให้เราไม่พลาดโอกาส เวลาเห็นหุ้นดีๆ ราคาโดนๆตกลงมา เราก็สามารถขาย S G O V แล้วเอาเงินไปช้อนซื้อได้แบบทันใจเลย
เอาละครับ พอเห็นตัวเลขสำคัญสำคัญไปแล้ว เรามาสรุปกันให้ชัดๆ อีกทีดีกว่าว่าทำไมคุณสมบัติต่างๆ ของ S G O V ถึงทำให้มันกลายเป็นที่พักเงิน หรือบางคนเรียกว่าที่จอดเงินชั้นเยี่ยมสำหรับนักลงทุน
คือคุณสมบัติของ S G O V เนี่ยต้องบอกว่ามันครบเครื่องมาก ๆ ครับ อย่างแรกเลยคือให้ผลตอบแทนสูง ใกล้เคียงดอกเบี้ยนโยบายเลย แต่กลับมีความผันผวนของราคาที่ต่ำมาก ๆ จนเรียกว่าเงินต้นแทบไม่ขยับเลยครับ จะซื้อจะขายก็ง่ายเหมือนเทรดหุ้นตัวหนึ่งในตลาดเลย แถมต้นทุน ทั้งค่าใช้จ่ายกองทุน ทั้งสเปรดตอนซื้อขายก็ต่ำมาก และที่สำคัญที่สุดคือสภาพคล่องที่สูงปรี๊ดทำให้เราเปลี่ยนกลับเป็นเงินสดได้เร็วสุดๆ ในวันทำงานถัดไปหรือ T plus หนึ่งนั่นเองครับ นี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้มันเป็นที่พักเงินชั้นดีจริง ๆ แน่นอนครับว่า S G O V ไม่ใช่ตัวเลือกเดียวในตลาด มันก็ยังมี E T F ที่ใช้พักเงินในลักษณะคล้ายๆ กันอีกหลายตัวเลย เดี๋ยวเราลองเอามาวางเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยดีกว่าครับว่า S G O V
ยืนอยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง BIL SHV หรือแม้กระทั่งกองทุนอีกประเภทหนึ่งที่เป็น floating rate อย่าง USFR และ TFLO ลองดูในตารางนี้นะครับ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วทุกตัวเป็นตัวเลือกที่ดีหมดเลย แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ย SGOV จะโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุด คือแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์แถมยังมีขนาดกองทุนหรือ AUM ใหญ่ที่สุดด้วย ซึ่งมันสะท้อนถึงสภาพคล่องที่สูงมากๆ ในขณะที่ผลตอบแทนก็อยู่แถวหน้าเลย เทียบเท่ากับ USFR เลยทีเดียว ส่วนตัวที่ใกล้เคียงอย่าง BIL ก็คล้ายๆกันมากครับ แต่ค่าใช้จ่ายสูงกว่านิดหน่อยทำให้พอหักลบกันแล้ว ผลตอบแทนสุทธิของ SGOV ก็จะนำอยู่นิดๆครับ ทีนี้จุดเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ระหว่าง SGOV กับ USFR ครับสองตัวนี้มันต่างกันยังไง SGOV เนี่ยเขาจะเป็นแบบ fixed rate คือซื้อพันธบัตรมาแล้วก็ได้ผลตอบแทนตามนั้นไปจนครบกำหนด แต่ USFR เป็นแบบ floating rate ครับ คือผลตอบแทนมันจะลอยตัว ปรับขึ้นลงตามดอกเบี้ยในตลาดแบบแทบจะทันทีเลย แล้วแบบไหนดีกว่ากันล่ะ เออ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ ถ้าเราอยู่ในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น USFR อาจจะตอบสนองได้เร็วกว่า แต่ถ้าดอกเบี้ยเริ่มนิ่ง ๆ หรือมีแนวโน้มว่าจะลดลง SGOV ก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีมาก ๆ ไม่แพ้กันเลยครับ
โอเค รู้จักเครื่องมือกันไปพอสมควรแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า จะเอา SGOV ไปใช้งานเชิงกลยุทธ์ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการบริหารเงินสดในพอร์ตของเรา
จริง ๆ มีแค่ สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ หนึ่ง. คือเราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเงินก้อนนี้เราพักไว้เพื่ออะไร รอจังหวะอะไรแล้วจะพักนานแค่ไหน สอง. ก็คือเลือกโบรกเกอร์ที่ค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย ETF ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้สูงเกินไปจนทำให้มันไม่คุ้มนะครับ และ สาม. ข้อนี้สำคัญมาก คือต้องวางแผนล่วงหน้าเลยครับว่าเราจะขาย SGOV เพื่อกลับเข้าไปซื้อหุ้นตอนไหน เช่น อาจจะตั้งเงื่อนไขไว้เลยว่า ถ้าดัชนี S&P ห้าร้อย ปรับฐานลงมาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์เราจะขาย SGOV ทันที การมีแผนที่ชัดเจนแบบนี้จะทำให้เราไม่ลังเลแล้วก็ไม่พลาดโอกาสสำคัญครับ
แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ถึงแม้ SGOV จะปลอดภัยมากๆก็ตาม แต่มันก็ยังมีบางประเด็นที่เราต้องรู้และทำความเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนครับ
ความเสี่ยงหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ หนึ่ง คือความเสี่ยงด้านราคา ที่แม้จะน้อยมากๆ มากๆ แต่ก็ไม่ใช่ศูนย์นะครับ สอง คือถ้าดอกเบี้ยในตลาดลดลง ผลตอบแทนของ SGOV ก็จะลดลงตามไปด้วย ประเด็นที่ สาม อันนี้สำคัญมากสำหรับนักลงทุนไทย คือ ดอกผลจาก SGOV เนี่ยเขาได้รับการยกเว้นภาษีฝั่งสหรัฐนะครับ แต่เมื่อเรานำเงินกลับประเทศไทย ก็อาจจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามกฎเกณฑ์ของบ้านเรา และข้อสุดท้ายที่ต้องย้ำกันชัดๆ เลยก็คือ SGOV คือการลงทุนนะครับ ไม่ใช่เงินฝาก เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการคุ้มครองเงินต้นแบบ FDIC ครับ ใช่ครับ ขอเน้นย้ำประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่ง SGOV ปลอดภัยมาก ๆ เพราะว่าลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีความน่าเชื่อถือสูงสุดในโลก แต่ในทางเทคนิคแล้วมันคือการลงทุนครับ ซึ่งมูลค่าสามารถผันผวนได้เล็กน้อย และไม่มีหน่วยงานไหนมารับประกันเงินต้นให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับการที่เราเอาเงินไปฝากธนาคาร
ถึงแม้ S G O V จะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่มันก็มีบางสถานการณ์เหมือนกันนะครับ ที่มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเรา เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีกรณีไหนบ้าง S G O V อาจจะไม่เหมาะครับ ถ้าเราต้องการความแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่รับความเสี่ยงใด ๆ เลยสักนิดเดียว ซึ่งในกรณีนั้นการเอาเงินไปฝากธนาคารที่มี F D I C คุ้มครองอาจจะตอบโจทย์มากกว่า หรือถ้าเราเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นอีกหน่อย เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่สูงกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมองหาทางเลือกอื่น นอกจากนี้ถ้าเรามองว่าดอกเบี้ยกำลังจะลดลงแรงๆ การลงทุนในพันธบัตรระยะยาวอาจจะให้ผลตอบแทนจากส่วนต่างราคาที่ดีกว่า และสุดท้ายเลยก็คือข้อจำกัดส่วนตัวครับ เช่นบัญชีลงทุนของเราอาจจะไม่รองรับการซื้อขาย E T F ในตลาดสหรัฐก็เป็นได้ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจ ผมมีเป็น checklist สั้น ๆ ห้า ข้อ ให้เราลองถามตัวเองดูก่อนที่จะเริ่มใช้ S G O V เป็นที่พักเงินครับ ลองตอบคำถาม ห้า ข้อนี้ให้ชัดเจนกับตัวเองนะครับ ข้อ หนึ่ง พักเงินไปเพื่ออะไร สอง จะพักนานแค่ไหน สาม เข้าใจประเด็นภาษีของฝั่งไทยหรือยัง สี่ ค่าธรรมเนียมโบรกเกอร์ที่เราใช้อยู่มันคุ้มค่าไหม และข้อสุดท้ายมีเกณฑ์ในการขายเพื่อกลับไปลงทุนที่ชัดเจนแล้วหรือยัง ถ้าเราตอบคำถามเหล่านี้ได้ครบถ้วน ก็แปลว่าเราพร้อมที่จะใช้ S G O V เป็นเครื่องมือบริหารเงินสดได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ และแน่นอนครับ เนื้อหาทั้งหมดในวันนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาเป็นคำแนะนำในการลงทุน การตัดสินใจลงทุนใด ๆ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาให้เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสั้นๆ ให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับว่ากลยุทธ์การพักเงินสดของเราในตอนนี้ มันดีที่สุดแล้วหรือยังครับ หรือว่ามันยังมีโอกาสที่จะทำให้เงินของเรางอกเงยขึ้นได้อีก
ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม หากมีหัวข้อไหนที่น่าสนใจ และอยากให้เรานำมาวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ